ตอนทุกคนบอกข้าว่า จื่อซีขวานใจเพื่อช่วยข้า แต่ข้าอยากบอกเจ้ามาตลอด ข้ารู้ว่าเป็นเจ้า
นี่มันเวลาใด ท่านยังมานั่งดื่มเหล้าอยู่ได้
เหยียนตั้น ความฝันที่ดียิ่งนัก เจ้าปรากฏกายอีกแล้ว
ในเมื่อท่านฝันอยู่ ข้าถามอะไรไป ท่านต้องบอกเป็นความจริง ท่านพบสระบัวแห่งนี้เมื่อใดกัน
เจ้าเคยโกหกข้า ว่านอกห้อง มีดอกบัวบานเต็มสระ ตอนนี้คำโกหกเป็นจริงแล้ว มีความสุขหรือ
ที่โกหกท่าน เพราะอยากพูดให้ท่านมีชีวิตอยู่ต่อ แต่ท่านตาบอดแล้วยังเอาใจยาก
สุดพรมแดนนี้ เป็นช่วงเวลาที่ข้ามีความสุขที่สุดฟังนะเหยียนตั้น ข้าเดาออกแต่แรกว่าเป็นเจ้า ในตอนนั้น ข้าเป็นคนที่ใกล้ตาย รู้จักเจ้าแล้วจะทำอย่างไร ข้ากลัวตัวเอง และยิ่งกลัวว่าเจ้า จะอยู่ในสถานการณ์เลวร้าย
เลิกดื่มได้แล้ว
ดื่มสุราแล้ว เจ้าถึงปรากฏตัว ตอนทุกคนบอกข้าว่า จื่อซีขวานใจเพื่อช่วยข้า แต่ข้าอยากบอกเจ้ามาตลอด ข้ารู้ว่าเป็นเจ้า เพราะคำเตือนของตี้จุน ข้าเลยกลัวมาก เพราะข้ากลัวต้องเสียเจ้าไป ดูเจ้ากระโดดสะพานไร้ใจอย่างสิ้นหวัง เหยียนตั้น ข้าผิดไปแล้ว เป็นข้าที่ทำผิดต่อเจ้า
เหตุใดท่านถึง ลบความทรงจำของเราด้วยมือของท่าน
เพราะความทรงจำเก่า มันเจ็บปวดมาก เจ้าไร้หนทางข้ามแม่น้ำลืมเลือน ฉะนั้น มีเพียงการเริ่มต้นใหม่ แม้ว่าต้องลืมข้า ความเจ็บปวดเหล่านั้น ข้าขอเก็บไว้เอง ต่อให้ฝันดีแค่ไหน สุดท้ายข้าก็เสียเจ้าไป
满地碎木
เหยียนตั้น
黄，会走出一滴泪吞海浪，
ข้าผิดไปแล้วจริงๆ
走到
คนโง่
回过。
ข้าให้อภัยท่านตั้งนาน
ข้าไม่ได้ให้เจ้าให้อภัยเจ้าจะได้ทิ้งข้าไปเลย
洗尽纤尘，仍有你依稀模样。